ไผสิว่าข่อยโง่ไผสิว่าข่อยเป็นขอกเป็นควายข่อยกะยอกข่อยกะย่อมข่อยอยากให้ประชาชนคนรากหญ้ามีอยู่มีกินกินดีอยู่ดีข่อยอยากให้เศรษฐกิจประเทศไทยดีขึ้นบ่แม่นย่ำอยู่กับที่มานี่แปดเก้าปี ที่ประยุทธ์มาบริหารประเทศแปดเก้าปี ประเทศไทยย่ำอยู่กับที่บ่ได้ก้าวขาไปไสเลยข่อยมักพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยหรือไผบ่จำเป็นต้องเอาเงินมาให้ข่อยดอกข่อยบอกตรงๆเงินมันซื้อข่อยบ่ได้ถ้าข่อยมักข่อยพูดออกจากใจข่อยเลยข่อยอยากให้พรรคเพื่อไทยเข้ามาบริหารประเทศข่อยอยากได้นายกมาจากพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยเอาผู้ใดมาลงสมัครสสเอาผู้ใดมาเป็นแคนดิเดตนายกข่อยก็เลือกพรรคเพื่อไทยเพราะข่อยคิดว่าเรื่องเศรษฐกิจนโยบายเรื่องเศรษฐกิจบ่มีผู้ใดบริหารเศรษฐกิจประเทศไทยบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ประเทศไทยดีขึ้นท่อพรรคเพื่อไทยแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์พรรคเพื่อไทยถ้าเอาหมามาให้ข่อยเลือกข่อยก็เลือกถ้าพรรคเพื่อไทยเอาเสาไฟฟ้ามาให้ข่อยเลือกข่อยก็เลือกเพราะว่าข่อยบ่มักประยุทธ์ข่อยบ่อยากให้ประยุทธ์เข้ามาบริหารประเทศข่อยบ่ต้องการระบอบประยุทธ์ข่อยอยากให้ประยุทธ์กลับบ้านไปเลี้ยงหลอกไปเลี้ยงหลานไปเลี้ยงหมาอยู่บ้านเลือกตั้งครั้งนี้ข่อยเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยถ้าแลนด์สไลด์ข่อยบอกเลยประยุทธ์ได้กลับบ้านไปเลี้ยงหลอกเลี้ยงหลานแท้แน่นอนพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวที่จะล้มประยุทธ์ได้พรรคเพื่อไทยพรรคเดียวที่จะเอาประยุทธ์ออกจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีข่อยมักพรรคเพื่อไทยข่อยยังเชื่อว่าพลังเงียบของคนที่มักพรรคเพื่อไทยหลายกว่ากระแสที่มันอยู่ปัจจุบันเนี่ยแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์พรรคเพื่อไทยพรุ่งนี้ก็เพื่อไทยข่อยบอกเลยว่าทั้งใจของข่อยรักเดียวใจเดียวของข่อยมีแต่พรรคเพื่อไทยจังเป็นจัง